สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดี Qder
สบายดีพี่น้อง
ก็มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนก็จะได้มาเฮ็ดบุญกับครูคิวอีกแล้วพี่น้องเนาะอ่านี่พี่น้องเฮาได้เอาข้าวปลาอาหารจำนวนหนึ่งมาให้เอื้อยร่วมเอื้อยยูนเนาะสองพี่น้องพิการตาที่อยู่นี่แล้วเนาะตัวนี้คือเฮือนที่ครูคิวกับบาวลี่มาแปลงให้ก่อนหน้านี้พี่น้องเนาะอาจจะได้ปีปีกว่าแล้วแหละพี่น้องอ่าเฮือนเอื้อยเพิ่นที่พิการตากันเรียบร้อยไปแล้วเนาะซึ่งปัจจุบันจะได้เอาข้าวของจำนวนนี้ไปให้คุณยายท่านนั่นนะอยู่ใกล้กันเลยเฮือนอยู่ติดกันเลยเด้นี่คือเฮือนในร่วมเฮือนในร่วมนี่คือเฮือนคุณยายเพิ่นแต่ก่อนหน้านี้ที่ครูคิวมาหันบ่เห็นคุณยายเนาะบ่เห็นยายเพิ่นบ่เห็นอ่าแม่เฒ่าเพิ่นท่านนี้บ่เห็นจักไปอยู่ไสครูคิวก็บ่ฮู้ครูคิวหาก็เห็นมื้อก่อนนี่ที่มาหาอ่าสองไอ้น้องเนาะมื้อนี้ก็เลยนี่ซื้อเป็นข้าวสารอาหารแห้งเนาะจำนวนหนึ่งมีหมี่มีน้ำมีขนมแล้วก็ที่สำคัญมีเสื้อกันหนาวตัวหนึ่งอ่าเอาไว้นุ่งกันหนาวยามหนาวใกล้สิมาฮอดแล้วพี่น้องเบิ่งเฮือนแม่เฒ่าเพิ่นก็ค่อนข้างที่ว่าทรุดโทรมพอสมควรพี่น้องเนาะบ่แม่นพี่น้องฝาแอ้มด้านนี้บ่มีเลยเนาะครูคิวก็ต้องกราบขอขอบอกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญก็คือคุณยายท่านหนึ่งเนาะอยู่ทางฝั่งประเทศไทยอ่าทั้งสองเขตเลยเนาะเขตเอยุนกับเขตอ่าคุณยายท่านนี้เนาะเพิ่นได้ซื้อฝากครูคิวมาซื้อข้าวปลาอาหารอ่าความจริงเพิ่นก็อยากซื้อหลายสิ่งหลายอย่างอยู่แต่เนื่องจากว่าหนึ่งคือครูคิวแก่มาบ่ได้พี่น้องเนาะ <laughs> ครูคิวกับ Qder ก็แก่มาได้ส่ำนี้ซื่อๆเนาะข้าวสารก็พอแห้งแล้วเส้นทางก็ลำบากเด้ก็เลยบ่ได้ซื้อเป็นผ้าห่มแล้วก็อื่นๆเนาะบ่ได้ซื้อหลายอย่างอยู่เอาไว้เทื่อหน้าฟ้าใหม่ได้มาแล้วค่อยมาให้ค่อยเอามาให้คุณยายเพิ่นอีกอ่ะนะก็ขอให้คุณยายอยู่ทางฝั่งประเทศไทยที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจที่เพิ่นเอ็นดูอ่าผู้เฒ่าอยู่บ้านเฮาที่อ่าไร้ที่พึ่งเนาะที่บ่มีที่พึ่งที่ขาดแคลนจังซี้ก็ขอให้คุณยายที่เพิ่นช่วยมาหั้นจงอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแรงเนาะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาเนาะอ่าขอให้ร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปเอาเครื่องของไปมอบให้เพิ่นเลยพี่น้องเดี๋ยวก็สิได้กลับเนาะเดี๋ยวมันสิค่ำ
คือกันเนาะพี่น้องเนาะอันครูคิว
ต่อต่อไปมันรอบของ Qder ได้นี่
นี่เนาะคือจะมี
<laughs> เครื่องอยู่ของ Qder ได้บัดนี้
คือจะมีเนี้ยมีอันข้าวสารแล้วก็มี มียำๆแล้วก็มีเสื้อมีขนมแล้วก็มีน้ำแล้วก็จะมียาจำนวนหนึ่งเนาะพี่น้อง อืม ซึ่งว่าตัวนี้ละแม่นได้รับการช่วยเหลือจากคุณยายท่านท่านหนึ่งเนาะที่อยู่ทางประเทศไทยแม่นเนาะครูคิว
คุณยายท่านหนึ่งเพิ่นอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นบ่ประสงค์ออกชื่อ
เอ่อคุณยายท่านหนึ่ง เอ่อเพิ่นบ่ประสงค์ออกชื่อเนาะที่ว่า
อ่า โดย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 
ได้ฝากเครื่องหรือว่าฝากเงินผ่านทางช่องของครูคิวเนาะที่ว่าให้ครูคิวกับ
นะพี่น้อง
Qder ตัวนี้แม่นเอาเครื่องนี้ไป
สบายดี
ยายเพิ่นเนาะ
จ้าเพิ่นไปสอกหยังมาฮู้ทุกคนนี่
เข้าไปเบิ่งกันนำกันพี่น้องเนาะ
อ่ารู้สึกว่าเพิ่นแบบ ตีนเพิ่นบ่ค่อยปกติพี่น้องเนาะเพิ่นน่าจะไปซอกหาอาหาร อืมเนาะพี่น้องเรือนของผู้เฒ่าเพิ่นอยู่นี่
พี่น้องคือนี่เป็นเฮือน
เนาะ นี่ก็คือทุ่งนาของชาวบ้าน
ยายเนาะคือ
ทางหลังพุ่นก็พุ่นเป็นภูเป็นผาพี่น้องเอ้ยภูผาป่าไม้อะไรเนาะ
ที่ว่า ช่วย พี่น้องอยู่ซึ่งว่าอยู่
ผู้เฒ่าเพิ่นน่าจะอยู่
สองเอื้อยน้องเนาะที่ซึ่งว่าอยู่ติดอยู่ติดกับอันเฮือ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 นยูนเนาะพี่น้อง อยู่
สบายดีแม่เฒ่า
ย่างไปข้างหน้า
แม่เฒ่าเย็ดบ่โอ้แม่เฒ่าเพิ่นอยู่สบายดีเนาะแม่เฒ่าเนาะสบายดี
สบายดี
เอ่อแตงเมื่อเป้อ
ถามมาฝึกเลย
อาเมื่อเป้อ
อืมถามมาฝึกหยัดจุหยัดซิหยัดจุ
นอนเจ็บ
อืมอืม
เจ็บกระเพาะ
อืม
สบายดีแม่เฒ่า
สบายด
เอ่อ
ี ตัวหยัดจุหยัดยำ
แม่เฒ่าว่าเจ็บอยู่
เอ่อ
เจ็บไห้
นอนอยู่อันนอนเพราะว่าเพิ่นเจ็บนะ
อ๋อ
บ่สร้างไปไสเพราะว่าเจ็บ
อ๋อเด้อๆแม่เฒ่ายังจื้อพวกเฮาได้กะแม่เฒ่านี่
เจือ
แม่เฒ่าจื้อข้อยได้บ่
เยอะน้องเป๋จุดแดง
เออป้าป้าป้าน้องจื้ออีบ่มื้อ
แปล เบิ่งอันนี้เอาให้แม่เฒ่าเอาเบิ่ง
ป้าน้องจื้ออีบ่มื้อ
อนุญาตเด้อ
ฮัลโหลนี่
อ่าเอา
ให้ลง
อืม
จื้อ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 บ่
หนึ่ง
โอ้หนูจื้อบ่
เยอะเยอะกันกันมันเนอะแล้วมันละมน้อย
แน่
ดอย
เออยังจื้อ
ครูดอย
ยังจื้อครูดอยพี่น้อง
คอย
ครู
น้อย
เออยังจื้อครูดอยยังจื้อ
ดอย
คือ
อ่
ชื่อครูดอย
คือน้อย
า
แต่ว่า
ครูคิว
คือคิวอือ
ครูคิวเออ
ครูคิว
คิวช่างแต่เก็บลงนี่ต้องไปน้องเอ้ย
เพิ่นว่าพันเสียงยาก
หันเสียงยากชื่อข้อยนี่ชื่อเจ้าโอ้หันเสียงยาก
เออ
อืม
แม่เฒ่าชื่อหยังซั่นน่ะ
อยากค่อย
เนาะฮะ
อยากค่อยอยากค่อย
เว้า
อยากคุย
อืมอยากค่อย
พี่น้องครูคิวก็เว้าชื่อเพิ่นย้าน
อยาก อยากคุย
ย้านผิด
อยากค่อย
อยากคุย
อืม
ย้านเว้าผิดโอเคแม่เฒ่าเดี๋ยวพวกลูกสิเอาเขามาให้เด้อ
เออเออเออ
<laughs> ไปเฮาไปเอาคนละกระสอบบ่ซั่นน่ะมีสองกระสอบดิ <laughs> เอ้อชื่อแม่เฒ่าเพิ่นนี่ครูคิวเว้าบ่เป็นอีหลี
อยากเคย
เพราะว่าเป็นอันหยังเป็นอัน คนเผ่ากะมูแล้วก็ หลายชื่อเขาจะพันเสียงไป ทางอันนั่น
อึบโอ้
โอ้อันนี้
บ่แม่นของเบาเด้อันนี้ก็มีน้ำเด้เนาะ
เออมีมีมีอันนี้มันล็อกผู้ค่อยผู้ดอยที่นี่
มันรอบ Qder แบกเขาบัดนี้นี่
ยก
<laughs> เปลี่ยนกันแบกตัว <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่าโถ่ๆๆๆ อึบ พู้น
มียำยำก็
Qder แบกเขา แม่เฒ่าขึ้นไปได้บ่แม่เฒ่า
มียำยำแล้วก็น้ำ
ขึ้นขึ้น
ขึ้นได้เพิ่นว่า
โอ้ขนม
อ่า
ขอบใจ
ขึ้นมาเด้อ Qder เด้อ
ขอบใจลูกเอ้ย
อ่า
นั่ง ตั้ง
ได้แล้วแม่เฒ่า แม่เฒ่านั่งรอตัง แม่เฒ่าเฮ็ดหยังอันนั้น แม่เฒ่าดังไฟนึ่งข้าวบ่
อืมเขาบ่นุ่ง นั่งมา
<laughs>
พูดเรือไปแรง
นั่ง นั่งก่อน Qder สินั่งไสบัดนี้
เป็นหนุนเป็นกี
เอ้า นั่งไสก็ได้บ่
เออใส่ก็ได้
ให้เรานั่งพี่ก็ได้เอ้าไปนั่งนำแม่เฒ่าบ่เจ้าสปิกแปลภาษาให้ได้บ่
เออได้
<laughs> นี่แม่เฒ่าอันนี้เครื่องเบิ่ง Qder มัดจั่งใดนี่ จับเบิ่งดู อ่า เป็นเครื่องคุณยายเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นเอามาให้ แม่เฒ่านั่งดีๆแล้ว
ไม่เท่าเต้นเลอะๆเต้นเลอะๆเออเต้น
<laughs>
เจียงเจียงเต้นจังได๋เลยเต้นเต้นเต้นก็เลยไม่เท่า
เออนั่งตังเอาแม่เฒ่านั่งตังเอาเออๆๆๆ
เออ
<laughs> แม่แม่เฒ่านี่ยามยามแม่เฒ่าเป็นสาวนี่ มีผู้บ่าวหลายบ่แม่เฒ่า
<laughs>
<laughs>
น้องอ่ะมีพวกเรา มียัง
บ่มีอะมีมีแต่พ่อเฒ่าคนเดียวอะ
อืม อืม ตรงนั้นแต่เท่าคนเดียวเอาจำ
มีแต่ตาเฒ่าคนเดียว
อืมเอาจำเป็นเอาตั้งยำเอาเอาเอา ตั้งเป็นปลา
ถึงยามเอาที่เอาด้วยความจำเป็นถ้าบ่เอาคนอื่นก็สิเอาที่
อืม อืมเจ็ดเลยจำเป็นปลา
<laughs> เอ
เจอะ
อ
จากที่
เอาด้วยความจำเป็นถ้าบ่เอาแล้วคนอื่นสิมาเอาก่อนเนาะ
<laughs> มื้อนี้บ่ได้ไปไสอยู่เรือน นอนสิ
นอน
จุ
อืม ตู้ยชิจมือจมือ
เพิ่นว่าเจ็บ
อืม
เจ็บแล้วก็นอนทุกมื้อบ่ได้ไปไส
อืม
ซั้นมื้อนี้แม่เฒ่ากินหยัง
มากินยัง
หมดมื้อเลยน่ะแม่เฒ่ากินหยัง
อืม กินข้าวละลา
กินข้าวลาๆนี่
กิน อืมกินข้าว
กินข้าวละล่ะ
อืมแม่เฒ่าก็ก็ได้กินอยู่ก้ายำๆนี่แม่เฒ่าก็ได้กินอยู่ก้า
อืมบ่กิน นังพักนังไม่ปละ
เพิ่นว่าหยังก็
ว่าได้กินแต่ผักกินไม้ได้
กินผักกินไม้กินหนอกินนางไป
อืมนอมากิน
เออ
อ่า
นอเออนอบ่กิน
อืม นอก็มากินยังก็มากิน
อ้าว หนอก็บ่กิน
อืม
บ่ดีกิน
สัตว์ยำๆดีกินบ่ยำๆ
ไม่ฮู้แหละคันลูกหล่ะกินโตกินบ่กินโตบ่กิน
อ้าวเราบ่ฮู้ได้ยำๆกินได้ติเนาะผู้ใดเนาะ
ก็น่าจะบ่กินหยังติ
เออบ่
คนเขาเจ้าเจ็บอยู่โรงหมอเขาเจ้ายังกินเนาะ
ใช่
เออ
ยำๆรสหมูสับพุ่นนี่ อันนี้ดูแม่เฒ่าเคยกินบ่อันนี้
มันยัง
ขนม
อื
ฮู้จักบ่ฮู้จักบ่แม่เฒ่า
ม
ฮู้จักบ่ขนม เคยกินบ่ขนมตัวนั้น
เลย
อ่าบ่เคยกิน
คือบ่เคย
อ่ะอันนี้น้ำแม่เฒ่าโอ้โทษๆๆอันนี้แม่เฒ่าก็เอาไว้ใส่แล้วเด้อ
เออ กินเอ้ย
<laughs> ผู้น้อยมา แม่เฒ่าเอ้านี่แต๊บ
อื
แม่เฒ่านุ่งได้บ่นี่เอาไว้นุ่งยามหนาวนี่
ม
สบายดี
มันยัง
<laughs> ผู้ใดอันนี้แม่นหลานหลานแม่เฒ่าบ่
บ่แม่น
บ่แม่นนะ
อืม
เอ่
มา
อ
ก้อนนอปะ ก้อนเปรี้ยง
ก่อน ก่อนไผ
ลูกเพิ่น
ลูกคนอื่นน่ะ
อืมลงมาลูก
เออลูกคนอื่น
อ๋อ
คนอื่น
กินบ่ขนม กินบ่ กินมานี่มานี่จะบอกมานี่ มานี่มานี่นั่งนี่เบิ่งดู นั่งนี่เบิ่งดู นั่งเบิ่งนั่งเบิ่ง นั่งสบายดี
สบายดี
สบายดีจังซี่สบายดีพูดสบายดี
สบายดีกองพี่เออ
สบายดี
เออเข้าโรงเรียนบ่ บ่เข้าโรงเรียน
กูตันคือมัน
อ้าว คือบ่เข้าโรงเรียนล่ะ
กูตันโอเค
<laughs> กินขนม อันนั้นอยู่มานี่ลูกกินขนมมานี่ไหมสบายดีกะ สบายดีเด้อ เออ
ไปไปไปเยอะเยอะ
ตันน่ะเย
มา
เยอะเยอะเยอะ
อะกี้
กินวันนี้สบายดีสบายดี
เออเยอะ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 
ตันน่ะกี้
สบายดี
น่าตันมันนั่นน่ะ
พี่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 สบายดีจังสิสบายดีสบายดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสบายดีไหม
เนาะ อ่าสบายดี สบายดี
เล่าเอ้ย
อืมอันนี้แท้อันนี้แท้ พวกร้านยังบ่ได้กินเด้อเดี๋ยวไปเอาอยู่รถมาให้เด้ออันนี้ให้แม่เฒ่าเพิ่นเนาะอยู่นี่ถาแป๊บเดียวเดี๋ยวอันนี้ให้แม่เฒ่าเพิ่นก่อนอ่าอันนี้แต๊บแม่เฒ่าเอาไปนุ่งอุ่นๆยามหนาว
โอ้
อ่า
ขอบใจเอ้ย
เตะเพื่อนเตะเพื่อน
นะ
แม่นเออบ่แม่น
อืมแม่นอืม
แม่น
ลอง
ทูแม่น
เออ
อ่าโอเคโอเคโอเคแม่นแล้วแม่นแล้วเอาไปนุ่ง
แม่นโอ้ไหนมือ ขอบใจเนอ
อ่ะนั่งก่อนลูกนั่งก่อนนั่งก่อนเต้นเต้นเต้น เต้นนะนะ
เออ
<laughs> นี่แม่เฒ่า อันนี้น้ำ อันนี้ขนมเขานี่แม่นอ่าเป็นของคุณยายท่านหนึ่งเด้อ
อืม
เพิ่นอยู่ทางประเทศไทย
เออ
เพิ่นเอามาให้แม่เฒ่า
กินอมอึ
อมอมอ่าเพิ่นเอามาฝากแม่เฒ่า
อมนับละปนเนี่ย
ให้แม่เฒ่าอยู่ดีมีแฮง
อื
นะแม่เฒ่าอวยพรเพิ่นเป็นบ่
ม ก็ละ
พูนพูนพูนอวยพรเพิ่นเพิ่นยังเบิ่งแม่เฒ่าอยู่พูน
อวยพรที่เออ
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงโอ้ขอบใจหลายๆเถอะ
ขอบใจเลยลูก
ยกมือขึ้นจังนี้เอา
ยกมายกขึ้นมาขอบใจเอ้ยลูกเอ้ย
อ่า
โอ้เรามากับ
เต็มกี่อ่ะ
เออนี่ๆๆเฮ็ด
เต็มไร
มา
เฮ็ดเหมือนแม่เฒ่าเอา
ตามัดอุที่อุจุอย่างไหนอยู่นี่มากักอุเตียน มาเจ็บยำยำหน่อย
อ่า
นี่มากักอุเตียน
โดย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 โอเคทุกคนเนาะก็คือเครื่องจำนวนนี้มาฮอดมาถึงแม่เฒ่าแล้วเนาะพวกคิวก็ต้องกราบขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะสำหรับผู้ใหญ่ใจบุญก็คืออ่าคุณยายที่อยู่ทางประเทศไทยเนาะขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแฮงเนาะ
อืม อื ม ยำ อืมยำ
อ่าเครื่องของมาฮอดมาถึงแม่เฒ่าเพิ่นแล้วก็น่าจะได้กินไปโดนเติบอยู่เนาะข้าวสารส่ำนี้ก็น่าจะฮอดเดือนอยู่เดะคนเดียวกินเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
ก็ยำๆก็กินทุกมื้อหลายก็บ่ดีเด้แม่เฒ่าแม่เฒ่าก็มื้อใดบ่มีหยังกินแม่เฒ่าก็กินต้ม
แล้ว
กินเออกินมื้อเว้นมื้อก็ได้
ต้มกิน ต้มมันสุก มื้อนี้กินก็มื้ออื่นก็บ่กินไปซอกกินผักกินอันนั้นแล้วก็มื้อฮื้อจั่งกินจั่งซี้ก็ได้
เออ
เจ็บกระเพาะกินยำเจ็บไม่ได้
มันโดนเลย
เจ็บกระเพาะอะบ่เป็นหยังนี่เจ็บกระเพาะนี่ลืมเอายาให้แม่เฒ่าเกือบลืมทุกคนเนาะ
มาสมาจับตามาตัวฮ้อนฮ้อน
นี่ แม่เฒ่าถ้าอันแม่เฒ่าย้านเจ็บแล้วก็เครื่องมันบ่ต้องใส่ก็ได้ใส่อันแม่เฒ่าปรุงเอาเกลือแป้งนัวใส่อยู่นอกเลยแล้วก็เครื่องที่ว่าเขาใส่น่ะบ่ต้องใส่ก็ได้เนาะเนาะคือคิวเนาะ
อืม
เพราะว่าตัวนั้นย้านมันมีอันของดองแม่นเอื้อยนะอันเครื่องปรุงมันนั่นนะ
แม่เฒ่ากินของดองบ่ได้ว่าซั่น
ของดองอุดูตาเปื่อน
ของดอง
ของดองบ่กิน
ซั่นซั่นมีแต่ให้แม่เฒ่าต้มกินเส้นมันแล้วก็ปรุงเกลือแป้งนัวเอา
อือนี่
ซั่นก็
เป็นนัวก็กิน
ยังดูกิน
แป้งนัวกิน
กิน
กินมือนังมัน
เออไป นั่ง
อ๋อซั่นอันนี้มันมีน้ำมันเด้แม่เฒ่าบ่ต้องใส่เด้อน้ำมันเด้อ
อืม มัน
น้ำมันก็บ่ต้องใส่
ที่อืม
นี่แม่เฒ่าข้อยบอกแม่เฒ่าถ้าสมมุติว่าแม่เฒ่าอยากกินแม่เฒ่าก็ลองกินเบิ่งห่อห่อหนึ่งถ้าแม่เฒ่าเจ็บแม่เฒ่าก็บ่ต้องกินเอาให้เพิ่นกินเด้อ
เออ เออ
เอาไปเปลี่ยนอ่าอาหารเพิ่นก็ได้เอาไปเปลี่ยนหมากเต้าหมากแตง
เออแม่น
เออ
เพิ่นก็ได้
แล้ว
ถ้าแม่เฒ่ากินดีก็แม่เฒ่าก็กินบ่เป็นหยังเด้อ
เออ
อ่าอันนี้แม่นยาแอนตาซินให้แม่เฒ่าอันนี้ยา
ยาพารา
พารา
เออขอบใจเอ้ย
โดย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 
ขอบใจเอ้ยลูกเอ้ยไอ้ไอ้ก็ใช่เจ็บเจ็บนี่สลัดแต่ลุยกี่สลัดแต่เรื่องกี่ว่ารู้รู้
<laughs>
ฮ นฮ้อน
เจ็บอยู่เอิกแล้วก็หอดท้องฮ้อน
อืมแต่แม่เฒ่าบ่ได้กินข้าวนี่หมดมื้อบ่กินข้าวก็เจ็บตัว
ฮ้อน ข้าวต้องกิน
ในวันนี้เอาข้าวมาให้แล้วแม่เฒ่าก็มาข้าวนึ่งข้าวกินเด้อแม่เฒ่าเด้อกินอิ่มๆโลด
เออว่าข้าวเหนียวว่าข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อืม
แม่เฒ่ากินบ่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็กินข้าวเจ้าก็กิน
อืมโอเคโอเคอันนี้มันข้าวเหนียวเนอะ
เออ
ถุงยางก็เอาไว้ใส่เลย
เออ
เนาะเดี๋ยวผมล้านสิครับก่อนมันสิค่ำเนอะอยู่ดีมีแฮงได้อแม่เฒ่าเนอะ
เออ เออ
โอเคโอเคโอเคไปเอาไปกินขนมอยู่หลุมเนาะ
เออ
ขอบใจหลาย
ไปเด้อเด้อเด้อ
ขอบใจเออ
เนาะพี่น้องคือ
มานี่ไอ้บอกมานี่กินขนมไหมนะ
แม่น
ไปเอาขนมอยู่อัน
น้อยเขาเนาะพี่น้องนี่
สันรถไป
เขา
ไป
เห็นครูคิวกับครูดอยมาเนาะเขาก็มาเบิ่งพี่น้อง
<laughs> เอออยู่สาอะไรลูกเอามาเลย
นี่นี่สบายดีสบายดีสบายดีนบนะสบายดีสบายดี
<laughs>
สบายดีนบสบายดี
Dạ.
จื้อมั้จื้อมั้
มาอาแจกให้
จื้อมั้ฮะ
ให้คนให้คนไป
ลิซ่าชื่อลิซ่า
อ้าวลิซ่าแบ็คพิงดิ
ได้จักปีได้จักปี
ลิซ่าแบ็คพิง
อ่าได้จักปีได้สองปี
<laughs>
เออ
อ้าวกินขนมนะมะใครจะกินนะมาพี่มาพี่แจกให้
Dạ này.
มา
มาอย่าอย่าจับ
มา
Dạ rồi
มาอย่าให้จับ
จับอ่ะอายุพุ่นไหมยุพี่จับอันหนึ่งมันสิมืดตัวจับทางหุงเขามา <laughs>
เออนี่เนาะพี่น้องมาเบิ่งครูคิว
กินนะขนมเนาะ
แจกขนมให้เด็กหน่อยเนาะพี่น้อง
ไพ่ไพ่สิเอาก่อนหนึ่งสองสามสี่เอาให้ผู้หน่อยก่อนเนาะตัวซื้อยังหืมตัวซื้อยังเอา
Này, tên kia
เออเอาขอบใจจังสิลูกนบนบเลยสิขอบใจให้เบิ้งเบิ้งไว้ไว้ขอบใจเอา
ขอบใจ
<laughs> เอาลูกซื้อยังนี่ซื้อยังจื้อมือจื้อมือ
Chữ có mất.
จื้อแย่อะจื้อมือฮะ
Có mày.
คิดอ่ะ
คือคีด
โอเคจังทันแหละมาลูกมาอันนี้เราซื้อยัง
กินยัง
บุญยัง
โอ้นามสกุลนายกเก่าเด้
ขอบขอบใจขอบใจเออเอาเอาเอามาลูกมาฮะเอา
นี่นก
เออจังทันแหละเป็นเด็กดีเด้ออ่าเอาไปเท้า
ใจ
<laughs> อันนี้อันนี้เดี๋ยวไปตามทางเนาะเห็นผุนหน่อยเหรอโอเคไปกลับกันเด้อฟังความเด้อไปทุกคนกลับวันนี้เลยมื้อนี้โอเคทุกคนถือว่าภารกิจในมื้อนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปโดยดีเนาะอ่ะหน้าที่ที่พวกเราได้รับมอบหมายก็คือเป็นสะพานบุญคือเก่าคือเดิมนี่แหละเนาะอ่ะนำเอาข้าวสารอาหารแห้งจำนวนหนึ่งมาให้เอื้อยยูนเอื้อยร่วมแล้วก็แม่เฒ่าเพิ่นเนาะคุณยายเพิ่นเรียบร้อยแล้วทุกคนอือฮึก็ดีใจเนาะที่ได้มีโอกาสได้เป็นสะพานบุญหรือว่าเป็นตัวกลางของการแบ่งปันอ่ะครูคิวดีใจถึงว่า แบบครูคิวบ่มีสิ่งของอิหยังไปแบ่งปันแต่ครูคิวก็สามารถเฮ็ดให้คนอื่นที่เพิ่นมีแล้วเพิ่นก็สามารถแบ่งปันโดยที่ไว้ใจครูคิวให้ครูคิวมาเป็นตัวกลางหั้นนะครูคิวดีใจเนาะก็ขอให้เบิดซุผู้ซุคนที่เบิ่งที่ช่วยที่อ่า support เนาะต่างๆนานามาตลอดขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาเนาะแล้วพบกับครูคิวครูดอยและทีมงานได้ไหมใน อี พี ต่อไปซึ่งจะเป็นคลิปใดอยู่ไสก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเป็นกำลังแรงใจคือเก่าคือเดิมเนาะที่สำคัญก็คืออย่าข้ามโฆษณาอ่าเพื่อให้พวกเราพอมีรายได้เติมน้ำมันมาจั่งซี้โอเคทุกคนเราพบกันเนาะสบายดี